ค่ะวิ่งมาบอกครูเลยนะคะครูคะตำรวจจะมาจับใครคะใช่ไหมคะแต่วันนี้เป็นยังไงคะ อ่า
กลัวไหม
กลัวไหมคะวันนี้ไม่กลัวเนาะอ่าแต่วันไหนถ้าใครทำอะไรผิดเป็นยังไงคะ เจอพี่ๆตำรวจแล้วเป็นยังไง ดีใจ ดีดีใจใช่ไหมโอเค <laughs> ค่ะเดี๋ยวครูก็ส่งต่อไมค์ให้กับอ่า พันตำรวจตรีนะคะกำธรวงไอ้ต่อนะคะให้ดำเนิน กิจกรรมกิจกรรมของเราวันนี้ถึงเที่ยงใช่ไหมคะหรือว่า
ถึงหกโมงเย็นลูก
หกโมงเย็นโอเคนะคะนักเรียนว่า
เข้าตอน
นานๆจะได้เจอพี่ๆใช่ไหมคะที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะขอให้นักเรียนทุกคนสนุกกับกิจกรรมในวันนี้นะคะเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์นะครับคือดูแล้วพวกเราไม่ต้องทานข้าวเที่ยงนะ เนี่ยมันแต่คนตุ้ยนุ้ยจังเลยนะ วันนี้ให้คนอาหารหน่อยเนาะ เราจะยาวจนถึง หกโมงหกโมงหกโมง เออหกโมงเลยไม่ต้องอะไรยาวเลยเดี๋ยว ไหนๆก็เรื่องยาเสพติดแล้วพวกเรามหนึ่งมสองแล้วรู้อยู่แล้วยาเสพติดคืออะไร ยาเสพติดก็คือยาเสพติดนั่นแหละค่ะใช่ไหม ยาเสพติดมันจะเป็นโทรศัพท์ได้ยังไงล่ะครับอ้าวโทรศัพท์หายใครแล้วโทรศัพท์ เฮ้ยนึกว่าโทรศัพท์หาย โอ้ยใช่ดีใจนึกว่าโทรศัพท์หาย มาโรงเรียนบ้านแพะ อะไรครับลูก ยูทูบเบอร์ไว้อย่างนี้ต้องต้องพูดสุภาพ มันต้องแค่บอก เดี๋ยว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 นิสัยเธอบอก เอาลูกจ๋าเอามาครบหรือยังไงลูกอันนี้ใครใครขาดเหรอลูก ใครขาดเนี่ยข้างหน้าลูก เอามาแล้ว เอาไปนั่งฝั่งนู้นอะไร เขารังเกียจเธอเหรอ ทำไมเธอเป็นคนน่ารังเกียจอย่างนั้นไม่ใช่นะลูกเราอ๋อพอดีทางนู้นมันมันร้อนกว่าลูกมันมันมันได้แสงแดดเขาต้องการเอาเขาต้องการวิตามิน เอาลูกมากันครบหรือยัง เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นเป็นสี่กลุ่มเนาะเดี๋ยวมีกิจกรรมให้พวกเราทำเลยดีกว่า อบนะ มีทั้งหมดกี่คนเนี่ยมมมหนึ่งมีกี่คนลูกมหนึ่งน้ำหนึ่งมีกี่คน สิบเจ็ดเหรอ อ่าเธอบวกไว้สิบเจ็ดมหนึ่งทับสอง อ่าสิบเจ็ดบวกสิบแปดเธอมสองทับหนึ่ง อ่ายี่สิบ บวกในเอาเครื่องพี่เต้เนี่ยเอาโทรศัพท์ออกมา แล้วก็มสองทับสองจารู้มสองทับสองกี่คนครับลูก หรือว่ามีห้องเดียว สิบแปดเหรอ อ๋อไม่มาหนึ่งคน กลุ่มละสิบเอ็ดคนลูก เจ็ดสิบสองหารสี่นี่ เท่าไหร่ เออ เอากลุ่มละสิบแปดคน แล้วก็ขอร้องนะลูกขอร้องนะ ไม่ต้องเอาสวยที่สุดมาอยู่ด้วยกันไม่ต้องเอาหล่อที่สุดมาอยู่ด้วยกันลูกให้มันคละเคล้ากันไปนะลูกจ๋าเข้าใจไหม ไม่ใช่แบบโอ้ยอยู่ในกลุ่มนี้มันแง่มันมาอยู่ไปอยู่มาลูกจะไม่ได้อยู่กลุ่มหรือเปล่าเนี่ยเข้าใจไหม แล้วลูกอยู่ชั้นไหนเนี่ยปสามมาทำไมปสาม อ๋อปสองเหรอนึกว่าอยู่ปสาม ลูกเข้าใจไหมเราจะแบ่งเป็นสี่กลุ่มนะลูกนะ สี่กลุ่มกลุ่มละสิบแปดคนโอเคไหมให้เวลา สามนาทีลูกให้เวลาสามนาที เอากลุ่มที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ กลุ่มที่สองอยู่ตรงนี้กลุ่มที่สามอยู่ตรงนี้กลุ่มที่สี่อยู่ตรงนี้ กลุ่มไหนเสร็จยกมือขึ้น เอ้าทำไมมันเงียบแสบหรือลูก ก็แบ่งนี้เอาเก้าอี้ออกเอาเก้าอี้ออกเอาเก้าอี้ออกเอาลุกทั้งหมดลุกเออ
นับ
เออ
หนึ่งสองสามสี่นับหนึ่งสองสามสี่
น่ะเห็นไหมเงียบเงียบแล้วไม่เอาฉันไม่อยู่กับเธอเธออู้ย่อย อยู่ตรงนั้นแหละ
<laughs> นับหนึ่งสองสามสี่
ช้า นับ
หนึ่งสองสามสี่
นับสิ นับ
หนึ่ง
นับหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมเอาเอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะดำเนินการเอาพี่พี่ไปดำเนินการเลยพี่พี่ทุกคนดำเนินการเอาเธอนับ
เนื้อเอาใหม่ สี่กลุ่มสี่กลุ่ม หนึ่ง สามสี่
เอานับ
หนึ่งสองสามสี่
เออนับหนึ่ง เอานับ สี่นี่เอานับหนึ่ง เอาสี่เออนับ เร็วๆลูกนับแค่นี้ก็นับไม่ได้ ไม่เกี่ยวนับให้มันถึงสี่ลูก แล้วลูกได้นับหรือยัง อ้าวนี่ยังไม่นับเหรอถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้ย เอานับเถอะนะ เอา
จำด้วยนะว่าตัวเองนับอะไร
หนึ่งสองสามสี่เอานับหนึ่ง
<laughs>
นับ หนึ่ง สามสี่นับหนึ่งสองสามสี่นับหนึ่งสองครบหรือยัง
สี่กลุ่มเอาเนี่ย
เอาลุก เอาเก้าอี้เก็บเก้าอี้เก็บเก้าอี้
ทุกคนเก็บเก้าอี้นะครับ
เก้าอี้คือเก้าอี้
ใครนับหนึ่งให้อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับสารวัตร
เอา
เอาทุกคนเก็บเก้าอี้ไว้ข้างๆนะครับชิดชิดชิดเปล่าครับ เราจะได้มีที่โล่งๆนะครับผม อ่า เอากลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งอยู่นี่นะครับกลุ่มหนึ่ง ใครนับหนึ่ง
เอาคนหนึ่งใครนับหนึ่งมาอยู่ตรงนี้
ใครนับสองฝั่งนี้นับสอง
เอาใครใครนับหนึ่ง
นับสามฝั่งนี้นับสามนับสาม นับสี่ สี่สี่ อันนี้เก็บไว้กลางข้างหลังครับ อ่าเลขสี่เลขสี่ มาฝั่งนี้นะครับ
คุณทำอะไร
หนึ่งสองสามสี่เนาะ
จับมือวงกลมครับวงกลม
อ่า
วงกลมเลย
นั่งวงกลม
พี่นับถึงสิบนะถ้าใครไม่รู้กลุ่มเดี๋ยวพี่มีรางวัลนะ
นั่งวงกลมเลย
อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าครึ่ง สิบ อ่าใคร อ่าทุกคนนั่งครับ ในกลุ่มเลยแล้วก็นั่งครับผม
กลุ่มอะไรล่ะ ย่อยกลุ่มย่อย นั่นกลุ่มอะไรกลุ่มอะไร
อันนี้กลุ่มนะครับนั่งอะไรครับ
นับอะไรนับอะไร
นั่งนะครับ อ่าสองอยู่นี่ครับ เอ๊ มีรางวัลไหมเนี่ย
ไหนสองอยู่ไหน
เอาทำไมผมงง เอาเดี๋ยวนะ
เลขอะไรบ้าง
ใหญ่หน่อยเนาะใหญ่หน่อย
มา
ขยายนิดนึงขยายนิดนึง
ขยายขยายมา ครับ อ่าเดี๋ยว จะมีแจกกระดาษนะครับให้แต่ละกลุ่ม และลงความคิด จากความรู้ที่เราได้เรียนรู้จากสารวัตรกันทรนะครับจากเมื่อเช้านะครับชั่วโมงเมื่อเช้าแต่เช้านะครับเรื่องยาเสพติดนะครับ
เอาคนพูดยังไม่รู้เลยว่าพูดเรื่องอะไรเนี่ย เราดูความคิดเรื่องอะไรดีเรื่องยาเสพติดเหรอเอาถามถามว่าไงดี
ขึ้นกระดาน
เอาเดี๋ยวจะให้พวกเราเขียนนะลูกจะให้พวกเราเขียน
ยาเสพติด ยาเสพติดมีกี่ชนิดยาเสพติด
อ่าอันแรกนะครับ ยาเสพติดมีกี่ชนิดนะครับ
อันนี้ได้พูดไหม
ไม่ไม่มี
ต้องให้เขียนชื่อกลุ่มด้วย กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่
อ้าวหัวหน้าห้องอ่าหัวหน้าเขียนชื่อกลุ่มเลยครับ
เขียนชื่อกลุ่มด้วยกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่ <coughs> เขียนชื่อกลุ่มด้วย
มีต้องเขียนอันพิมพ์ไปบนกระดานพิมพ์พิมพ์มือเขาต่อดูนะจะจับได้นะ
โหล
ยังเอาหัวข้อเอาหัวข้อพิมพ์พิมพ์บนกระดานหน่อยพิมพ์พิมพ์พิมพ์อ่าพิมพ์นิดหนึ่งเนาะว่าหัวข้อมีอะไรบ้าง
อ่ะ
เอาเขียนชื่อกลุ่มก่อนกลุ่มอะไร อ่าเขียนชื่อกลุ่มก่อนนะ คิดชื่อกลุ่มของตัวเองก่อนกลุ่มอะไรเขียนบอกอ่าตั้งชื่อกลุ่มก่อนกลุ่มอะไร
กลุ่มหนึ่งเนี่ย
เอาชื่อกลุ่มอะไรไม่กลุ่มหนึ่งก็ได้ว่ากลุ่มอะไรอ่า กลุ่มหนึ่งแล้วมีชื่อด้วยว่ากลุ่มอะไรด้วย
กลุ่มหนึ่ง
อันนี้กลุ่มที่สองแล้วบอกเขียนชื่อกลุ่มของตัวเองว่าชื่อกลุ่มอะไรเนาะ
ตั้งชื่อเอง
กลุ่มอ่ะเขียนหนึ่งก่อนแล้วเขียนชื่อด้วยอ่าชื่ออะไร ชื่อกลุ่มด้วยกลุ่มอะไรดี
กลุ่มห่างไกลยาเสพติด <laughs> กลุ่มห่างไกลยาเสพติดแล้วแต่จะตั้งนะ
นะไม่หนึ่ง อ่าเดี๋ยวหัวข้อหัวข้อเดี๋ยวเราหัวข้อ ลืมลืมทำรายงานไว้เนาะ เอาทั้ง
อ่าตอนนี้ทุกกลุ่มนะครับทุกกลุ่มเขียนชื่อกลุ่มของตัวเองนะครับ เขียนนะครับ เขียนแล้วนะครับลอง
ใครเขียนใครคนคนเขียน
เดี๋ยวซ้ายแลขวาดูซิใครจะเป็นคน present เดี๋ยวมาเลยหัวข้อยังกำลังขึ้นนะครับหัวข้อนะครับ
กลุ่ม
หัวข้อใครจะเขียนก่อนเลยก็ได้นะครับโทษของยาเสพติดนะครับ
กลุ่มไม่มีสักเม็ด <laughs>
โทษครับโทษของยาเสพติดมีอะไรบ้างนะครับ
อ่าคนไหนเขียนสวยอ่าช่วยกันช่วยกัน
เขียนชื่อกลุ่มเขียนชื่อกลุ่ม
เราก็ลองความคิดดูครับ
เดี๋ยวคนไหนไม่ไม่ช่วยเพื่อนจะได้เป็นคนนำเสนอนะคนไหนไม่ช่วยเพื่อนจะได้
เออ
อ่าเนื่องจาก
นำ
เอาบอกชื่อ
ว่ามันไม่มีเวลาแล้วครับในส่วนของครูนะครับครูบุญมีนะครับที่ได้รับมอบหมายก็จะเป็นการพูดเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับที่อยู่ที่เราทำกันอยู่ในโรงเรียนนะครับ เกี่ยวกับโครงการหรือสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขนะครับ ในส่วนของโรงเรียนเราก็จะมีตั้งแต่กิจกรรมนะครับของทุกๆปีทุกปีที่เราจัดก็จะมีวันที่ ยี่สิบหก นะครับมิถุนายนเนี่ยเราจะจัดกิจกรรมเดินรณรงค์นะครับของทุกปีนะครับ
ป้องกันยาเสพติดเฮ้ยกลุ่มสองสักแน่วิธีป้องกันยาเสพติดที่ที่สำคัญที่สุดอันนี้อย่าเอาไปใช้ เอาต้องเป็นผู้เสียสละเอาซื้อไปกินคนเดียวเลยคนอื่นจะได้ไม่กิน แค่นำเสนอ
แล้วก็กิจกรรมในห้องเรียนของเรานะครับเราก็จะมีการแบ่งนะครับ ห้องนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายนะครับ หัวหน้าฝ่ายในห้องเรียนเราจะมีสี่ฝ่ายนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมของสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขกันนะครับ ก็จะมีฝ่ายการเรียนนะครับ ฝ่ายการงานนะครับ ฝ่ายกิจกรรม
เขียนไปเลยโทษมัน
และก็ฝ่ายสารวัตรนักเรียนนะครับ ทุกห้องของเรานะครับจะมีบอร์ดนะครับ
เรียนมาก็ได้ลูก
มีบอร์ดแล้วก็มีคำขวัญแต่ละห้องอยู่นะครับคำขวัญที่เกี่ยวกับ ยาต้านยาเสพติดนะครับ
อันนี้แจ้งเหตุอะไร อ๋อแจ้งเหตุเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด กลุ่มสามใช่ไหม ของเธอสักง่ายกลุ่มสามอ่ะ
นั่น
ในการแจ้ง
จะมีหัวข้อแต่ละ แต่ละกลุ่มเลยเนาะ มีหัวข้อแล้ว กลุ่มหนึ่ง
ช่วยกันระดมความคิดเหรอไม่มีเขียนไม่ถูก สารสาร
กลุ่มสองกลุ่มอะไร วิธีป้องกันยาเสพติด อันนี้กลุ่มอะไร กลุ่มอะไรกลุ่มสามอ่านว่าไง <coughs> วิธีการแจ้งเหตุเกี่ยวกับ วิธีการแจ้งเหตุ เขียนตามนั่นแหละชื่อกลุ่ม เขียนเลขสามด้วยกลุ่ม
แต่ละกลุ่มนะครับเขียนชื่อหัวข้อของกลุ่มตัวเองได้ครับโจทย์อยู่บนกระดานนะครับกลุ่มที่หนึ่งก็คือโทษของยาเสพติดนะครับ กลุ่มที่สองครับวิธีป้องกันยาเสพติดนะครับกลุ่มที่สามวิธีแจ้งเหตุเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ กลุ่มที่สี่นะครับกลุ่มสุดท้าย
วิธีการบำบัด
วิธีบำบัด
กลุ่มที่สี่วิธีการบำบัด
บำบัดยังไงบ้างนะครับบำบัดยังไง อ่าแล้วแต่แต่ละกลุ่มนะครับว่าจะเขียนยังไงครับ เขียนโจทย์ก่อนโจทย์เสร็จแล้วอาจจะเขียนเป็นแผนผังความคิดนะครับมาแบบ อ่า เราก็โยนโยนโยนไปนะครับ แล้วก็หา พอเราดมความคิดเสร็จแล้วเราจะหาผู้ออกไปนำเสนอนะครับ present นะครับ กลุ่มละหนึ่งคนสองคนก็ว่ากันไปนะครับ หาผู้นำเสนอออกมาพูดนะครับ กลุ่มไหน กลุ่มไหน present เสร็จนะครับถึงจะได้กินข้าวนะครับ จะได้ข้าวกล่องนะครับวันนี้ มีข้าวเลี้ยงด้วยนะครับ กลุ่มไหนไม่ได้ present นะครับ ไม่ได้รับข้าวนะครับ
เธอไม่เขียนแล้วเธอจะเอาไปอ่านพิเศษเลยเหรอเธอขอปีกลงมาเนี่ย ใช่ไหม เอาเลยวิธีการวิธีการแจ้งเหตุเกี่ยวกับผู้เกี่ยวข้องยาเสพติดผู้เขียนของเราก็
วิธีป้องกัน
ปากกาแต่ละกลุ่มมีมีหลายด้านนะครับ
ยาเสพติด
จะสามารถเขียนได้หลายคนนะครับ
ช่วยกันคิด
เขียนเขียนได้หลายคนครับ คนละมุมคนละมุมเลยนะครับมีวิธีอะไรบ้างนะครับ
ไม่ไม่ถาม
อ่าแบ่งเป็นกลุ่มย่อยไปแล้วครับ
คุยกันเรื่องนี้หรือว่าคุยกันเรื่องไหน เอาเลยบอกเลยบอกเพื่อนเลยบอกเพื่อนกัน
วิธีป้องกัน วิธีป้องกัน
เออ มันไกลไปมากเข้าไปใกล้ๆก็ได้โควิดตัวนี้มันไม่มีแล้ว
ช่วยกันระดมความคิด <laughs> ขยับเข้าไปช่วยกันบอกคนละข้อสองข้อ อ่า ตะโกนบอกเลยว่าจะแสดงความเห็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรอันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ยกลุ่มบทเต็ม <laughs> วิธีการแจ้ง
อ่าโควิดเซนอ่ะไม่ออกเลยโควิดเซนไหมใครเซน
เอาขยับเข้ามาใกล้ๆนะครับ
ช่วยกันแสดงความคิดเห็น รวิพร รวิพร
มีเวลาให้ครึ่งชั่วโมงนะครับผ่านไปแล้วยี่สิบนาทีครับ เอาไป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  กลุ่มสี่กี่ข้อแล้วนี่กลุ่มสี่นะครับได้โจทย์ที่ของเขาครับแต่ว่าตอนนี้ได้ ยี่สิบข้อแล้วครับกลุ่มหนึ่งได้กี่ข้อแล้วครับกลุ่มหนึ่งได้โจทย์แรกเลยนะครับ เอาเราดูความคิดกันหน่อยแล้วโทษของยาเสพติดมีอะไรบ้าง เราเริ่มเขียนนะครับ กลุ่มที่สามก็ไม่น้อยหน้าครับนำทีมโดยเองโดยใครครับเนี่ย นำทีมโดยคุณเบอร์นัสนะครับโอ้เขียนเป็นข้อนะครับแล้วแต่นะครับแต่ละกลุ่มจะเขียนยังไงครับเป็นข้อก็ได้เขียนเป็นแมกเนติกก็ได้นะครับ
สวัสดีครับ
อยู่
สวัสดีครับ
อ่ากลุ่มนี้มีการ search ด้วยนะครับ ใช้โทรศัพท์ โอ้รู้สึกว่ากลุ่มสี่ได้เยอะนะครับ กลุ่มสี่น่าจะได้ present ก่อนน่าจะได้กินข้าวก่อนละ โอ้กลุ่มที่สี่กระดาษไม่พอแล้วครับ เดี๋ยวจะได้กระดาษอีกแผ่นนะครับ
ช่วยกันร่วมความคิดเห็น แต่ละหัวข้อ
ปากกาเหลือเยอะเลยนะเขียนก็ลองลงลงดิ
เขียนเขียนแข่งกันได้ไม่ต้องรอ
เล็กไม่ได้กินข้าวแล้วเด้อ
เขียนเลย
ไปเขียนเลย
เขียนเขียนได้เลยไม่ต้องไปรอเลขหนึ่งเลขสองหรอก นั่งดู
เหลือเวลาอีก กี่นาที